เขาเขาดาวก่อนเขาดาวด้วยกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกลับวันนี้เราเลิกตีสี่
เดี๋ยวก่อนนะครับอีกสองนาทีนะครับ
อ่ะยืนยืนไว้อะไรให้อาจารย์หม่องหน่อยครับ
ไม่ใช่
จะปีใหม่นะครับเขาว่าปีนี้หมอดูไปดูมาว่าเขาจะตายปีนี้ครับ
เฮ้ยหมอดูที่ไหน
ฮะ
หมอดูที่ไหน
หมอดูกูนี่แหละ
เนี่ย
ก็แช่งเขาจังเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ตายแล้ว
ใช่ไหม
เมียจ๋า มาอยู่ข้างผัวนี่มา
จ๋า ได้ค่ะ เห็นไหมล่ะปีใหม่แล้วก็ได้ผัวใหม่สักที
ก็ผมก็ ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับทุกๆท่านมีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนทุกๆท่านแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับสองเทพบุตรสุดที่รักไปนานๆนะครับ และที่สำคัญนะครับเดี๋ยวน้องชายแน็กกี้แล้วก็ดาวตลกนัตตี้นะครับก็จะได้เข้าไปสู่บ้าน The Comedian Thailand แล้วก็ถือว่าเป็นศักราชที่ดี ที่จะได้ เขาเรียกว่าเป็น
เป็นเลิกด
เป็นเลิกดีใช่ไหมเป็นเลิกดีที่จะได้มี
ี อ่า
วงวงการบันเทิงมีคนเพิ่มขึ้นไปใหม่ๆ
ของสวยๆงามๆอย่างนี้
ใช่ครับก็
โอ้เข้าโรงเถอะ
ฮะ
วงไม่ต้องเข้าค่ะโรงเลย
นำไปเข้าวงการได้ไหม
อ๋อ สภาพ
รุ่นนี้เนี่ยต้องไปเข้าวงล้อมดอกไม้จันทร์แล้วนะครับ
ไม่ทันแล้วล่ะพ่อ
เหลืออีกกี่วิครับ
ถึงยังจ๊ะ
อีกยี่สิบวิ
พุทธุพุทธุ
เอาละตื่นเต้นจังเลย
ขอให้มีความสุขทุกๆท่านเลยนะคะ
เจ็ด หก ห้า
สี่
สี่
สามสองหนึ่ง โชคดีปีใหม่ดีกว่าสวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับทุกคน
อ้าวใครจะสวัสดีอาจารย์ มอบเงินให้อาจารย์มาเลย
อ่ะมา อวยพรให้ แม่แม่ให้พี่น้องให้ป้าป้าฟังหน่อยดิ
ครับผมก็ ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีนะครับ แล้ว ทุกๆท่านก็เดินทางมาจากหลายๆสถานที่การขับรถขับลาจะไปไหนก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังในการขับขี่นะครับ แล้วที่อย่างที่พูดไป อย่าเจ็บอย่าจนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคณะสองเทพบุตรสุดที่รักไปนานๆนะ
ครับผมผมก็ขอ ให้ทุกๆคนนะครับ พี่โนพูดไปแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องนะครับให้พ้นจากพยันตรายทุกอย่าง
ไปไป ไปรับไปรับ
ปีใหม่นี้ขอให้สิ่งเก่าๆทิ้งไปครับอะไรไม่ดีทิ้งไปเริ่มต้นปีใหม่ครับผมแล้วก็เริ่มต้นนี่ผมจะเป็นคนใหม่ครับจะเข้าไป รายการ The Comedian เรา ผมอาจจะไปเป็นดารา อยู่ในจอแก้ว ใครจะรู้ ไงก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
ครับผมแล้ววัด
เชียร์ผมด้วย
ข้างล่างนี่กรี๊ดจังเลยเนาะ
ใช่แล้ววัดลำพญานี้ไม่ใช่มีงานเฉพาะคืนนี้คืนเดียวยังมีพรุ่งนี้อีกกับคณะศรรามน้ำเพชรนะครับถ้า
ใช่ ใช่
ครับผม
หากว่าใครอยู่สถานที่อยู่ละแวกนี้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจศรรามน้ำเพชรน้องชายและก็น้องสาวของผมอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ
ใช่ครับผม ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็คืนมะรืนก็มาเผาศพอาจารย์หม่องด้วยนะครับผม
ยังจะย้อนไปอีก
อ่าใครจะอวยพรปีใหม่อาจารย์ก็เรียงเข้ามาอ่ะ
โอ้ย
ยก
อาจารย์อาจารย์ขอให้อาจารย์โตไวๆ
อ่ะ ใครเข้ามาใครเข้ามา
อะไรอาจารย์
อ่ะ
จะมอบตังค์ให้ใครจะ
ส่วนที่รักเข้าเลย
ใครจะ ขอขอพรอาจารย์ปีใหม่จะให้ตังค์
อ่า
ไม่ชอบ
อาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันหลังฉาก ดีไหม
มึง